คิดถึงตรงนี้ตรงนี้ปีนี่
ลิ้นปี นี่ตัวนี้ บอกบอกแกด้วยแกจะได้ยินไหมแกลูกชาย
ลูกเขยครับ
เนี่ยอยู่ใกล้กันนั่งใกล้ๆกันยังไงกันเลย
นั่นตรงนี้ นี่คิดถึงตรงนี้ ลิ้นปี
คิดถึงลิ้นปี คิด คิดถึงลิ้นปี อ่า อ่านึกไอ้คิดถึงตัวนี้มายายเนี่ยคิดถึงตัวนี้ เนี่ย นี่คิดถึงตัวนี้ คิดถึงคิดถึงเนี่ยเนี่ยคิด คิดถึงเนี่ยตรงนี้คิดถึงเนี่ย เอาคิดถึงไปเรื่อยๆ อ่าถูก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 แล้วเมื่อกี้ถูกแล้วถูกแล้วเมื่อกี้เนี่ย โยมก็ทำตามด้วยคิดถึงเรื่องปี มีลูกเจ้าคน
สองครับ
เคยคิดว่าจะได้ไปนิพพานในชาตินี้ ไม่สนใจเลย มาหากิน
ครับ
อ่าลูกลูกสองคน ใหญ่เลยนี่เป็น
ลูกสาว
ทำงานเมื่อไหร่
คนหนึ่งทำงานแล้ว คนหนึ่งเรียนมห้าอยู่
อ๋อคิดถึงเล่นปีจ้ะ จดจ่อป้าปองเล่นปี เอาประคองเราเพ่งซะนี่ประคองเราจี้ที่เล่นปีเพ่งจี้ที่เล่นปีนะ เป็นกระดูกขาวนะตรงนี้ลื่นๆเนี่ยพอรูประหว่างกลางอกเนี่ยให้แม่ใหญ่คิดถึงนี่แม่ใหญ่ นี่คิดคิดนี่นี่ คิดคิดไว้ คิดจดจ่อไว้ ถูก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 เป๊ะเลย ลองจี้ดิเนี่ยแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ จี้ลองจี้ดินึกจี้จี้เข้าไปนะ จี้เนี่ยลิ้นปีก็จี้จี้เข้าไป คิดเอาใจความคิดนี่นะนี่นะสมองนี่นะเนี่ยเนี่ยหัวสมองนี่นะแล้วก็จี้อยู่นี่เนี่ย จี้ไปที่ลิ้นปี อ่าถูกถูกใกล้แล้ว อ่าได้แล้วเอาใกล้แล้วใกล้แล้วอีกเดี๋ยวก็ดูแล้วเออนั่นเพลงเด้อ อ่าถูก นิดนึงเลียๆหน่อยนึงถูกอยู่ เอาใกล้แล้วเอาได้ได้ระดับสูงแล้วเท่าที่นี่จิตจิรุดแล้ว นั่นนะสูตรนี่ไม่ได้ช้าหรอก เดี๋ยวแค่นั้นอยู่งงอยู่ กำลังคิดดิ คิดดิไม่อยากคิดดิ คิดดิคิดดิลิ้นปีเนี่ย โยมโยมลองเพ่งดูดินี่ จดจ่อเพ่งดู อ่าไม่ใหญ่รุดละ จิตรุดละวางละอาการวางละ เดี๋ยวแค่เพ่งนี้ก่อนโล่งหมดเลยนั่นโล่งหมดเลยแตกโล่งหมดเลยเอาแล้วแล้ว ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พอพอไม่ใหญ่พอละเด้อไม่ต้องไปเพ่งอีกดอก ประคองไว้เฉยก็ได้อันนี้ไม่เข้าใจด้วยเราบอกกันทีหลัง อืมโล่งหมดแล้วแตกหมดแล้วเอาของโยมอะไร โยมก็แตกแล้วว้านั่นน่ะโล่งแตกพวกเมื่อกี้นี่ อ่านั่นทะลุหนังหัวตนเองไปละความรู้สึกนะหมุนขึ้นทะลุหนังหัวตนเองไปนั่นแหละ จากที่เราเคยเป็นมาจิตมันไม่เคยทะลุหนังหัวเลย ทีนี้พอจิตเราผ่านเนี่ยมันไม่เชื่อความหลงแล้วมันจะทะลุหนังหัว เมื่อกี้แต่เพราะเราสักพักมันก็หมุนทะลุหนังหัวไปนะความรู้สึกนะ นั่นแหละคือจิตตัวเนี่ยตัวไปนิพพานในตัวความรู้สึกนี่แหละ เนี่ยไม่ใหญ่ง่ายๆนะไม่ใหญ่ขนาดแกไม่ได้ยินพอแกเพ่งเพ่งจะจ่อจี้จี้ไปก็แกเข้าใจ นี่แกทรงแล้วเนี่ยทรงรู้จิตแล้วก็ปล่อยแกไปเดี๋ยวเดี๋ยวแกเดี๋ยวก็รู้ของแกเองดอกหลายวันเดือนหลายวันแล้วเดี๋ยวก็เข้าใจดอก แต่ใหม่ๆในกิเลสมันจะฟุ้งฟุ้งเลยนะสะสางกิเลสช่วงสามวันเจ็ดวันเนี่ยจิตมันจะสะสางกิเลสมันจะสงบเพิ่มทีนี้ที่จนกว่าจะครบสามเดือนพอครบสามเดือนจะสงบนานเนี่ยพอเข้าเดือนที่สี่ที่ห้ามันก็จะเป็นปกติคือจิตสงบเราก็รู้จิตมีความคิดเราก็รู้แค่นั้นแหละไม่มีอะไรดอกรู้ไปเรื่อยๆว่าไอ้ความหลงความทุกข์มันเกิดจากใครมาจากไหนกันนั่นแหละเรารู้เฉยๆไม่มีอะไรเราก็รู้เพื่อหาเหตุหาผลเฉยๆสรุปตรงๆก็ ตรงที่มันไม่เที่ยงกันนั่นเองสรุปว่าเออความทุกข์ก็ไม่เที่ยงความหลงก็ไม่เที่ยงกันนะไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆเนี่ยแค่เรามาอยู่อาศัยเฉยมาสัมผัสรับรู้เฉยๆเดี๋ยวก็เราตกจากโลกนี้ไปแล้วแค่นั้นแหละ พอจิตของเราจริงๆมันไม่ยึดจิตของเราตัวนั้นแหละจะเอามาสอนตัวเราเองอีกทีหนึ่ง นั่นโอ้จิตเรามันไม่ยึดเด้ไม่ยึดมันมองอะไรมันเหมือนมองรู้ผ่านรู้ผ่านมันไม่ยึดนะ มันไม่ปรุงแต่งเพิ่มความหมายแต่ที่ปรุงแต่งเพิ่มมันเกิดจากสังขารความนึกคิดปรุงแต่งของคนอื่นแทรกเข้ามา ในเรื่องเดียวกันสัญญาเดียวกันเขาเรียกว่าวิบากกรรมทางมโนอะไรเอาง่ายๆหนีไม่พ้นอันนี้นะสมัยเรามีกิเลสของเราจิตเราก็ยังหมุนไปกระทบเขาไอ้เราไม่มีกิเลสแต่จิตของเขาของเขาหมุนมากระทบจิตเราเดี๋ยวทีนี้ เราก็เลยกลายเป็นกายว่ารับรู้รับรู้เรื่องของความหลงความทุกข์ อ่าทีนี้มันมันไม่ใช่ตัวตนเราก็ไม่ยึดเอาแล้วแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเราจบแล้ว